ทุกๆปีแพทย์และทันตแพทย์ที่จบใหม่ทั้งมหาวิทยาลัยของรัฐและเอกชนกว่าร้อยละแปดสิบ จะต้องเข้าทำงานภายในโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับเพื่อเป็นการชดใช้ทุนของรัฐบาล ปีนี้การเลือกสถานที่ปฏิบัติงานจัดขึ้นที่นครนายกนะครับเริ่มมีแพทย์หลายคนสมัครใจที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ว่าส่วนใหญ่ความต้องการก็ยังกระจุกตัวอยู่ตามจังหวัดใหญ่ๆนะครับติดตามกับคุณมนุชาเจอมูลครับครับ
แพทย์และทันตแพทย์จบใหม่มักมีใจตรงกัน จังหวัดใหญ่ๆในแต่ละภูมิภาคย่อมมีจำนวนผู้สมัครเกินกว่าอัตรากำหนด ก็ต้องมาลุ้นถึงวินาทีที่ต้องจับลูกปิงปอง ภายในกล่องกระดาษบรรจุลูกปิงปองติดหมายเลข ศูนย์ถึงเก้า ทั้งสองกล่อง กล่องสีเขียวแทนเลขหลักหน่วย กล่องสีน้ำเงินแทนเลขหลักสิบ เช่นจังหวัดกระบี่มีผู้สมัคร เก้า คนรับได้เพียงแค่ เจ็ด คน หลังจากผู้สมัครหยิบลูกปิงปองขึ้นมา ผู้ที่ได้คะแนนต่ำสุด สอง คนต้องยอมรับกติกา แล้วรีบไปสมัครในพื้นที่จังหวัดอื่นที่ยังมีตำแหน่งว่างอยู่ อย่างแพทย์หญิงรายนี้เมื่อพลาดหวัง เพื่อนสนิทก็ยอมสละสิทธิ์จากจังหวัดกระบี่พากันมาสมัครรักษาผู้ป่วยประจำโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดปัตตานี
ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะเลือกจังหวัดกระบี่อะค่ะ ก็อยู่เป็นเมืองท่องเที่ยวด้วย แล้วก็การเดินทางไม่ไม่ค่อยลำบากมากเท่าไหร่อะค่ะ อยู่ใกล้บ้านเพื่อนด้วย แม่ก็เป็นห่วง แต่ว่าก็ลองลองเลือกดูก่อน เพราะว่าพี่ๆที่ไปอยู่เขาก็บอกว่าเอออยู่แล้วดีไม่ได้ไม่ได้มีอะไร ร้ายแรงเหมือนที่คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่ว่าจะได้ที่ไหนก็ จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับผมจะดูแลคนไข้ให้เต็มที่ครับผมตามที่เรียนมาครับผม
ด้วยสถานการณ์ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผู้รับสมัครประเมินว่าแพทย์จบใหม่อาจไม่กล้าเสี่ยง แต่ในที่สุดมีทั้งผู้สมัครใจและมาสมัครหลังพลาดจากที่อื่น รวมแล้ว สี่สิบเก้า คนเต็มอัตราที่กำหนด นายแพทย์คนนี้เป็นชาวจังหวัดนครปฐม จบจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในโครงการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบท ตามกฎระเบียบต้องกลับไปทำงานที่จังหวัดนครปฐม แต่เขาได้ออกค่ายอาสา แพทย์รุ่นพี่ที่ทำงานอยู่ในจังหวัดนราธิวาสได้จุดประกายให้เขา ขอย้ายมาประจำการที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
เราก็อยากจะเสียสละในช่วงเวลาสามปีตรงเนี้ยเออว่าว่าไปอะไรเงี้ยครับแต่พอว่าเราไปอยู่ใช้ชีวิตอย่างนั้นเจอคนไข้ของเราอะไรเงี้ยมันถามว่าเมื่อเราเป็นแล้วเรารู้สึกยังไงอย่างคำว่าตอนเนี้ยอุดมการณ์เนี่ยก็ยังพูดได้ไม่เต็มปากแล้วถ้าวันหนึ่งที่ผมมาอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วถ้าเรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าคำนั้นแหละคือใช่เป็นอุดมการณ์